เมื่อกี้คุณพิกุลบอกกับผมว่าคุณประสบอุบัติเหตุ ผมก็เลยคิดว่า
ฉันไม่น่ารอดใช่ไหม ถ้าคุณอาคราวไม่ช่วยฉันไว้ ฉันก็คงไม่รอด หรือไม่ก็คงเจ็บหนักมากกว่านี้
แล้วคุณอาคาวล่ะครับ
อาการสาหัส
แต่เมื่อกี้ผมเห็นคุณหมอบอกครอบครัวคุณว่า คุณกับคุณอาคราวผ่าตัดอยู่ไม่ใช่เหรอครับ ทำไมคุณหมอถึงบอกแบบนั้นไปล่ะครับ
ฉันเป็นคนขอร้องให้ผู้อำนวยการเขาบอกแบบนั้น เพราะฉันคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้น มันไม่น่าจะเป็นอุบัติเหตุ
คุณแม่ใช่ไหมครับ มีแต่คุณแม่คนเดียวเท่านั้นที่สั่งผู้ถือหุ้นทุกคนได้ คุณแม่จะเสนอชื่อใครแทนผมครับ
คุณคราว คุณอย่าทำให้ผมลำบากใจไปมากกว่านี้เลยครับ
หรือว่าคุณวิเชียรจะให้คุณแม่ลำบากใจเรื่องที่คุณวิเชียร เอาข้อมูลอินไซต์ของบริษัทเราไปบอกกับพรรคพวกแล้วก็ทำกำไรไปกว่าร้อยล้านแทนละครับ
เออ คุณท่านจะเสนอชื่อคุณการตา ขึ้นเป็นรองประธานแทนคุณคราว
ครับขอบคุณมาก
เกิดอะไรขึ้นคะ ทำไมอยู่ๆ คุณแม่ถึงจะเสนอชื่อคุณการขึ้นเป็นรองประธานแทนคุณ
คงไม่มีอะไรหรอกครับ คุณแม่น่าจะเข้าใจผิดอะไรนิดหน่อย เดี๋ยวผมจัดการเอง
ทำไมคุณถึงคิดอย่างนั้น
นายลองคิดดูนะ ถ้านายขับรถชนใครสักคนหนึ่ง นายต้องรีบลงไปดู หรือไม่นายก็จะขับหนีไปเลย แต่นี่คือลงมายืนดูเฉยๆ ไม่ใช่ช่วยอะไร เหมือนมายืนดูเพื่อให้แน่ใจว่าฉันกับคุณอาคราวถูกจัดการเรียบร้อยแล้วแน่นอน ฉันก็เลยคิดว่า อาจจะมีใครที่ไม่อยากให้คุณอาคราวขึ้นเป็นรองประธานหรือเปล่า
ถ้าเรื่องนี้เป็นอย่างที่คุณคิดจริงๆถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ แล้วทำไมคุณถึงมาบอกเรื่องนี้กับผม
เพราะฉันไว้ใจนาย และฉันก็มั่นใจว่าถ้าฉันฝากอะไรกับนายแล้ว นายจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้คำสัญญานั้นมันสำเร็จได้
ครับ คุณอยากให้ผมทำอะไรเหรอครับ
ไม่มีอะไรหยุดอำนาจเงินผู้คนต่างพร้อมจะไล่คว้า ไม่มีผู้ใดหลีกหนีอำนาจเงินพ้นด้วยไม้จะได้มา และเงินก็ทำเปลี่ยนดำเป็นขาวได้ราวกับพลิกได้อย่างนั้น